น้อง
หนองบัวก็แค่หน้าปากซอย
ว่าครับป๋าวันนี้จะมากินอะไร
มากินพญาไก่ย่าง
<laughs> แน่นอนอุ้ยวันนี้เอารถมาสวยนะ ฮะไหวไหมไม่ ไม่ไหวไหม
เดี๋ยวกินของคาวเสร็จแล้วกินของหวานต่อ
โอ้แน่นอน
Oh my god.
อ่านี่ผมโยโย่ครับวันนี้ผมจะไป หนองบัวลำพูนจะไปเชียร์บีจีเจอกับหนองบัวพิษนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็รอรถตู้อยู่ โอ้นี่พลขับนะครับสวัสดีครับเป้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโคตร วี ไอ พี เลยวันนี้บอกให้ น้อง
หนองบัวก็แค่หน้าปากซอย
ชนหน่อยไข่ตุ๋นอ่ะชน อ่าชนไข่ตุ๋น แหมแน่นอนจริงเลย นี่เราอยู่ในตัวเมืองแล้วนะพี่นะ
ใช่ใช่ครับ
อ่า เนี่ยมันต้องอยู่แถวเนี้ยพี่อันนี้ร้านอะไรเนี่ยข้างหน้านะ
ใช่ไหมครับ
ไม่รู้อะ
ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนี่น่าจะใช่นี่ใช่ใช่นะครับ
ใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่เลยนี่อ่าร้านนี้เลยครับ ต้องหาที่จอดรถ ว่าครับป๋า วันนี้จะมากินอะไร
มากินพญาไก่ย่าง
<laughs> แน่นอนอุ้ยวันนี้เอารถมาสวยนะ ฮะ เพิ่งเพิ่งออกมาเลยอ๋อยืมเข้ามา
มาผมไม่มีแล้ว
ยืมเข้ามายืมเข้ามาพี่แน่นอนนะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปกิน
นี่ครับ
ข้าวเปียก
มาดูกัน เนี่ยข้าวเปียกอะ ป๋าของฝากจะซื้อเลยเหรอ อ๋อเนี่ยนะครับข้าวเปียก อันนี้เรามาร้านไหนครับพี่โต้ง
ร้านข้าวเปียกเลยครับนี่นะครับ
ตามนี้เลยนะครับข้าวเปียกนะข้าวเปียก อุดรเลยเนาะ
Oh my god.
ใช่ครับข้าวข้าวเปียกอุดรแต่ผมสั่งต้มเส้นไปนะครับเดี๋ยวจะลองชิมดูหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวให้คุณโยเป็นคนถ่ายนะครับ
ได้ สั่งอะไรไปเรา
ผมสั่งต้มเส้นมาถึงนี่เลยอยากเลยอยากเลยอยาก
เอ้า อ่า
เคยกินเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะ ผมสั่งข้าวเปียกครับแต่ผมก็ประมาณว่า อะไรนะเพิ่มเครื่องนี่เอาเครื่องตุ้มๆเดี๋ยวนะ ฝาทงอ่ะสั่งอะไรไป
นี่ครับ สั่ง
ผมถามอันนี้ <laughs> สั่งอะไรไปสั่งอะไร
เออผมสั่งปากหม้อต้มยำ
ฮะ
ปากหม้อต้มยำ
อ๋อปากหม้อนะครับโอเคเดี๋ยวมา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 ดูกันนะว่าจะเป็นไง อ่านี่อันนี้เรามาถึงอุดรเราต้องมานี่นะ
ใช่
อ่าอันนี้อะไรพี่
ต้มเส้นเหมือนกันนะไทย
ต้มเส้นนี่มาแล้วครับปากหม้อต้มยำ โอ้ยนี่พิเศษนี่อะไรปากหม้อต้มยำ นี่ต้มเส้น
นี่อะไรอ่ะ
นี่อะไรครับพี่
ต้มเส้นครับต้มเส้น
ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยซอสอะไรอ่ะ
เป็นน้ำส้มครับ
เนาะ
ใช่ครับ
สีส้มเลยเนาะ
ครับเป็นน้ำส้มนะครับ
เป็นไงป๋าปากหม้อ
ไม่ต้องปรุงเลยครับ
อืมอ่ะกระดกหน่อยกระดกหน่อยเข้าปากหน่อยจวบ
เจ้มจน
เนี่ยว้าวเป็นไงได้อยู่นะไม่ต้องปรุงเลยนะ
กาแฟก๋วยเตี๋ยวเนี่ย อันนี้เป็นเป็น ก๋วยเตี๋ยวเส้นวุ้นเส้น
มันก็เหมือนมันก็คือวุ้นเส้นอ่ะนะ
อาบูมิ
<laughs> เนี่ย
อาบูมิ
ครับนี่ครับขอคุณโยเป็นอะไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
นี่ครับ ข้าวเปียกครับข้าวเปียกอย่างเพิ่มอ่ะพี่
นี่นะครับ โอ้โหอย่างเยอะเลยนะครับผม
เพิ่ม อ่าข้าวเปียกอย่างเพิ่มเครื่องพิเศษเครื่องที่จริงมันจะเล็กแต่นี่ผมพิเศษเครื่องไปเจ๊เขาแนะนำไม่ใช่หรอกผมเห็นป้าย <laughs> ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า นี่แต่นี่พี่น้ำต้ม
อ่าลองมาดูกัน
น้ำต้มดูดิ ว้าว เห็นไหม แต่แต่ถ้าเป็นผมไม่ใส่น้ำตาลนะผมต่อยแค่นี้กินละ จบ นะ พี่ดูเส้นมันเหมือนไอ้นี่เลยนะเส้นล็อกช่องอะนะ เฮ้ยเขาเรียกอะไรเหมือนเกี๊ยมอีแต่ยาวอุด้งอุด้งอุด้งญี่ปุ่น
อูด้งอูด้ง
นี่ดูเครื่องเป็นไงครับเลือด กระดูกหมูจะบอกกระดูกอีกอย่างก็เกรงใจ
อือฮึ
นี่เนื้อปลานี่ไข่ แล้วก็มีหมูยอหั่นฟอยล์เนี่ยหอมเจียว เป๊ะ
เป็นไงครับ
โอเคนะ
โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับผม
ได้ครับ
อร่อยดีครับอร่อยดีครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่รถหวอมา ไม่พร้อมนะ <laughs> ป๋า
นะครับผม
อีกร้านไหวไหม
โอ้ยสบายครับสบาย
สบายจิ๊บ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 บอกจิ๊บจิ๊บนี่
อลิตเติ้ลบิท
เอ้ยใหม่เว้ยอันนี้ร้านที่เท่าไหร่
อันนี้ร้านที่สองครับเดี๋ยวไปดูว่าจะได้กินอะไรกันบ้าง
อ่า โอเคร้านที่สองครับดูว่าเราจะได้กินอะไรกันไหวไหมไม่ ไม่ไหวไหม
เดี๋ยวกินของข้าวเสร็จแล้วกินหมูสับต่อเขาเห็นไหม
โอ้แน่นอนจริงๆเลยพี่ต้อง ป๋าป๋า
ถนนอยู่ ไปเดี๋ยวเราลงไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
ป๋าป๋า นี่ดู มากับโยโย่
ยังหิวอยู่เลย
มากับโยโย่ต้องแดกให้เยอะนะป๋า
ต่อไปน้ำหนักขึ้นเลย
อ่านะ
ไป burn เอาออกอีก
มาเดี๋ยวเราไปกันเลย โอ้ยอันนี้ธีรศิลป์แดงดามาครับ อันนี้ตัวปลอมนะครับถ้าตัวจริงอยู่อยู่อยู่ที่หนอง โอ้ครับ เนี่ยครับ ไหวใช่ปะ
ไหวครับ
ไหวนะ
ยังสู้อยู่
ยังสู้นะ ที่เขาเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะ
ดูกัน
ป๋าว่าไง
หมูเต๊ะสองชามหมูเต๊ะ
เอาหมูเต๊ะนะหมูเต๊ะนะโอเคหมูเต๊ะชุดหนึ่งโอ้โหนี่นี่นี่เป็นไงหมูเต๊ะด้วยพี่แน่นอนว่าหมูเต๊ะด้วย
แน่นอนแน่นอน
เป็นทริปอะไรดีพี่ ฮะ ฮะทริปอะไรดี
กินแหละ
นึกอะไรไม่ออกก็อิ่มอยู่
ร้านทองดีเนี่ยสั่งโค้กกินอะไรก็อร่อย
อันนี้เขาเรียกอะไรชาชัก
<laughs> ชักอะไรชักขึ้น
ชักชา
<laughs> เออชักช้า
อันนี้อันนี้ไม่ได้ชักชาอันนี้ชักช้า
แต่ที่เรากิน
<laughs> นี่ถูกต้องนะครับ
ใช่ไหม
ว่าอะไรนะ
จะกินเบียร์ข้าวหรือเปล่าเนี่ยผมกิน สองชามสองร้าน
<laughs> สวยหน้าใสเลยอะกล้องผม
สองร้านค้าแล้วเราจะกลับไปกินเบียร์ที่สนามไหวไหมเนี่ย
หายแห้งยังพี่
โอ้โหของเก่ายังอยู่เลย
<laughs>
ถ้าเจอร้านที่สามนี่คงจะของเก่าออกหมดแน่นอน
นี่นะครับ นี่นี่พี่น้ำส้มน้ำส้มน้ำส้ม นี่วันนี้ผมสั่งบะหมี่ต้มยำนะครับนี่เส้นบะหมี่ มีหมูสับหมูแดงถั่วงอกแล้วก็ ลูกชิ้น พี่นี่เครื่องปรุงเครื่องปรุง ถ้าเป็นผมมันใส่พริกไทยเยอะ แล้วดมก่อน
นี่นะครับเครื่องปรุงนะครับ
แล้วก็จามกินที่จามไปแล้ว เจ๊ เนี่ย นี่มาอยู่อุดรครับก๋วยเตี๋ยว ทองดีก๋วยเตี๋ยวหมูทองดี
โอเค
อิ่มไหม
อิ่มอิ่มมากๆเลย
ไม่เป็นไงอิ่มไหม เป็นไงครับ ป๋า
Oh my god.
ถ้าไม่อิ่มไม่มีใครเลี้ยงแล้ว
ไม่มีคำตอบ
โอ้โหสุดยอด เอาไปเลยอืม เท่าไหร่นะพี่โต้งทีนี้สองร้อยนะพอดีนะ
ไก่คนเดียว
จ่ายจ่ายจ่ายคนเดียว
แต่คนละครึ่งผมจ่าย
<laughs> นี่ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับใช่ป่ะป๋า
ใช่ว่าเราลงไว้ในกลุ่มไว้ไง จะได้ไม่ลืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ หมดนะ หมดหมดหมดป๋าสั่งมายังหมดเลย ฮะ
โอ้โหหมดคนเดียวด้วย
สุดยอดเลยป๋าหมดคนเดียวด้วย
และดวงผมนี่ ไม่
โอเคเดี๋ยวเราเตรียมไปดูบอลที่หนองบัวลำพูนต่อครับ นี่ป๋าไม่เรียกว่ากินป๋าเรียกว่าแดก ยัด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 
กินของหวานครับ
ร้านไหนครับ
นู่นเลยครับ
โอเค
บ้านไอติมครับ
ต้องหาปะกล้วยเหรอ
ยังครับกินอยู่ครับโอ้โหต้องยอมครับเดี๋ยวกินเบียร์ไม่ได้
ก็ได้อยู่นะ <laughs> นี่ บ้านไอติม
มีขนมปัง
อ๋อกิโลละร้อยสี่สิบ ของใครอ่ะ
ของคุณโยครับ
ทำไมเล็กจังอ่ะ
เขาเล็กเท่าของช่วงนั่นแหละ
<laughs>
เองเลยว่า
นี่ครับ อิ่มไหมครับวัยรุ่น
ยังรับได้อีก
เฮ้ยสบายโย
รับเบียร์นะ
อีกร้านมั้งล่ะ
ไปต่ออีกร้านหนึ่ง
อีกร้านมั้งล่ะ
เอออีกล้างบาล่าบาล่าบาล่าเนี่ยเหมือนเหมือนลีโออ่ะบาล่าบาล่าบา